อ่ะครับก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระหว่างที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวใดบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมสยองขวัญเวอร์ชันรีเมคที่ประกาศวันขายกันแล้วนะครับกับ Fatal Frame 2 Remake จะวางขาย 12 มีนาคมปีหน้าบน PC และก็คอนโซลครับในช่วงงาน State of Play Japan นะครับผมช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาทาง Koei Tecmo และก็ทีมนินจาครับได้ปล่อยตัวอย่างเผยวันวางขายของเกม Fatal Frame 2 Crimson Butterfly Remake อย่างเป็นทางการแล้วโดยจะวางขายในวันที่ 12 มีนาคม 2026 โดยจะวางขายบนเครื่อง PS5 Xbox Series Nintendo Switch 2 และ PC บน Steam ซึ่งตอนนี้ได้เปิดหน้าร้านค้าเพื่อให้สั่งจองล่วงหน้าแล้ว และสำหรับราคาขายนั้นใน Steam นะครับ ราคาขายจะอยู่ที่ 1,500 บาทเริ่มต้น และ Digital Deluxe ที่ 2,100 บาท ซึ่งคนที่สั่งจองล่วงหน้านะครับจะได้ของแต่งตัวพิเศษเพิ่มเติมด้วยสำหรับ Fatal Frame 2 Crimson Butterfly ครับเกมวางขายครั้งแรกตอนปี 2003 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองพี่น้องฝาแฝดมิโอะและก็มายุที่หลงเข้ามาในหมู่บ้านต้องสาปที่เต็มไปด้วยวิญญาณอาฆาตที่หมายเอาชีวิตของพวกเธอและต้องไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมลึกลับอันน่ากลัว และในภาคนี้ก็เป็นภาคที่รับความนิยมอย่างมากของซีรีส์ด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะเคยได้เล่น Fatal Frame 2 จากเนื้อเรื่อง story และก็ความที่ตัวละครมันน่ารักโมเอะนะครับถ้าไม่นับว่าต้องมาถ่ายรูปกับผีนะและด้วยการรีเมคเกมคิดว่าน่าจะมีเนื้อเรื่องใหม่หรือจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งผมว่าแฟนๆ Fatal Frame ก็น่าจะชอบกันนะครับก็รอกันได้นะครับผมเกมวางขาย 12 มีนาคม 2026 ปีหน้านะครับใครเป็นแฟน Fatal Frame ภาคนี้ก็บอกมาหน่อยนะครับว่าสมัยนั้นเกมนี้มันเป็นยังไงนะส่วนที่มีข่าวข่าวยังไงอยู่ทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่มีการแจ้งเตือนเพราะว่ามีตัวเลขต้องห้ามครับกับผู้เล่นงงหลัง Roblox สั่งรีเซ็ตชื่อผู้ใช้ที่มีตัวเลข 69 ยกแผง พร้อมแจ้งเปลี่ยนชื่อโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าตอนนี้จู่ๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาครับเมื่อผู้เล่น Roblox หลายคนต่างตกใจและหงุดหงิดหลังจากได้รับอีเมลแจ้งว่าชื่อผู้ใช้ในเกมถูกแบนโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าหรือแจ้งให้เปลี่ยนชื่อก่อนโดยประเด็นรีเซ็ตนี้เริ่มปรากฏทางออนไลน์ประมาณวันที่ 8 ถึง 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยผู้เล่น Roblox ต่างโพสต์เพื่อขอความช่วยเหลือในหลายที่โดยอีเมลที่ส่งถึงผู้เล่นเหล่านี้จาก Roblox ระบุว่าพฤติกรรมของคุณละเมิดกฎพร้อมกับโน้ตจากผู้ดูแลที่อธิบายว่าชื่อผู้ใช้หรือชื่อที่แสดงของคุณไม่เหมาะสมและได้ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อชั่วคราวเพียงแค่นั้นในโน้ตระบุชัดเจนว่าผู้เล่นสามารถรีเซ็ตชื่อของตนได้ฟรี1ครั้งแต่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายหากต้องการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่ง โดยผู้ใช้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าชื่อพวกนี้ถูกใช้งานมานาน โดยไม่มีปัญหาอะไร แล้วรู้สึกแปลกใจที่จู่ๆ Roblox ก็แบนชื่อพวกเขา ซึ่งสร้างความงงงวยเป็นอย่างมาก แต่ไม่นานหลายคนก็เห็นจุดร่วมของปัญหาดังกล่าว คือชื่อเหล่านั้นมีตัวเลข 69 อยู่ในชื่อ แม้ว่าผู้เล่นที่ได้รับผลกระทบนี้จะจงใจใส่เลข 69 เพื่อเป็นมุกแบบผู้ใหญ่ในชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ที่แน่คือ Roblox ได้ตัดสินใจไปแล้วว่าการมีตัวเลข 69 ในชื่อ ไม่เป็นที่ยอมรับในแพลตฟอร์ม และทำการกวาดล้างแบบไม่บอกล่วงหน้า แต่อย่างน้อยก็ยังโชคดีที่ผู้เล่นยังมีตัวเลขนี้ในชื่อ แต่ยังไม่โดนแบนโดยสิ้นเชิง แต่จะถูกแทนที่ด้วยชื่อชั่วคราว จนกว่าจะเปลี่ยนชื่ออื่น การแบนครั้งนี้ได้จุดประกายให้เกิดการพูดคุยอย่างเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย โดยผู้ใช้บางคนตั้งทฤษฎีว่าอาจมีบัญชีที่รับผลกระทบ หลายล้านบัญชี ส่วนคนอื่น ก็แสดงความไม่พอใจที่ Roblox ดำเนินการเปลี่ยนแปลงผู้ใช้ข้อมูลจำนวนมาก โดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า แต่กลับล้มเหลวในการจัดการปัญหาที่ใหญ่กว่า ในเรื่องของพฤติกรรมการคุกคามเยาวชน บนแพลตฟอร์ม เช่นกรณีของเซเลบยูทูบเบอร์ชื่อดังที่โดนแบนไปตอนต้นปี เมื่อจากเขาสร้าง ID เข้าเล่น เพื่อทำการปราบปรามเหล่าผู้ที่แอบแฝง และก็พวก pedophile ที่จะมาคุกคามเด็กที่อยู่ในเกม แต่ Roblox ดันไม่ปลื้มกับการกระทำดังกล่าวนะครับช่วงนี้ Roblox ดราม่ากระแสเยอะนะ เข้าใจว่าคนเล่นเยอะ วันวันหนึ่งคนเล่นเป็นร้อยล้านคนนะครับ นับรวมในไทยด้วย ส่วนกรณีตัวเลข 69 เนี่ย เท่าที่ผมเห็นข่าวมานะครับ มีคนโดนแบนเพราะตัวเลข 69 ในชื่อมีนะครับสำหรับผู้เล่นไทยมันเกิดขึ้นแล้วด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็รอติดตามข่าวกันต่อไป ส่วนจะมีข่าวข่าวยังไง เดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม MOBA ในตำนานกลับมาเปิดแล้ว อาจจะตะกุกตะกักบ้าง แต่ก็เปิดได้อยู่นะ กับ Hero of Newerth Reborn ครับกำเนิดใหม่ HoN ตำนานเกม MOBA ร้านเน็ต เปิดให้เล่นฟรีแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ตัวเกมได้ทำการเปิด Open Beta ให้เล่นฟรีบน PC นะครับผมเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ว่าเซิร์ฟมันล่มไปจนไม่สามารถเล่นได้ ตอนนี้ล่าสุดครับ Hero of Newerth Reborn หรือว่า HoN Reborn นะครับ เกมแนว MOBA ระดับตำนานขวัญใจชาวเกมร้านเน็ต ก็รับการแก้ไขจนสามารถเข้าเล่นได้ปกติแล้ว โดยใครสนใจก็สามารถเข้าไปสมัครบัญชีได้ที่ Jubio แล้วแต่ก็โหลดเกมมาเล่นได้เลยที่หน้าเว็บไซต์นะครับ โดย HoN Reborn เป็นการเอา HoN เดิมมาพัฒนาด้วย engine ใหม่ เป็นการยกระดับกราฟิกเสียงประกอบ UI และประสิทธิภาพของเกมให้ดูดีขึ้นกว่าเดิม พร้อมด้วยเซิร์ฟเวอร์แบบ 100 tick ที่ผู้พัฒนาเกมเวอร์ชัน Reborn ก็คือ Kongor Studio ซึ่งประกอบไปด้วยอดีตทีมงาน S2 Game ซึ่งเป็นสตูดิโอที่สร้างเกม HoN ชุดเดิมนะครับ ก็มาร่วมทำในเกมนี้ด้วยนะ เกมก็มี 2 โหมดให้เล่นเหมือนเดิมนะ ป่าแห่งคาวาด้าและก็ Mid War เหมือนเดิม สิ่งที่เพิ่มมาเห็นว่าจะเป็นฟีนิกซ์ครับ ที่มันจะเป็นบอสให้เราได้สู้ Kongor ในเกมก็ยังอยู่ใน map อะรวมถึงฮีโร่ต่างๆ ที่เราเคยเจอในสมัย ที่เราเคยเล่นเมื่อก่อนก็เอากลับมาเหมือนเดิมนะครับใครที่เล่นแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์มากันได้นะครับส่วนผมเนี่ยอาจจะเข้าไปลองเล่นนะดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าผมก็เคยเล่นฮอนมาก่อนนะเมื่อก่อนสนุกมากเลยแล้วก็ชอบเล่นแต่ Emerald Warden เนี่ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันถ้าไม่โดนแบนนะก็เดี๋ยวจะไปลองเล่นดูนะครับส่วนที่มีข่าวๆยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสงครามคอนโซลที่มันอาจจะจบไปแล้วนะครับกับอดีตประธาน Nintendo เชื่อว่ายุคแห่งสงครามคอนโซลมันจบลงแล้วแต่ศึกแย่งชิงความสนใจผู้เล่นยังมีต่อไปนะครับทางคุณเรกจี้ฟิลไอเม่ครับอดีตประธาน Nintendo of America ให้สัมภาษณ์กับทาง The Game Business เกี่ยวกับสงครามคอนโซลที่มีมาอย่างยาวนานหลายสิบปีพร้อมกล่าวว่ามันจบไปแล้วซึ่งเดือนก่อนนะครับก็คือเดือนตุลาคมมีการยืนยันว่า Halo Campaign Evolved หรือเวอร์ชันรีเมคเต็มรูปแบบของแคมเปญในเรื่องของ Halo Combat Evolved ลงให้กับ PS5 ด้วยถือว่าเป็นครั้งแรกของ Halo ที่เป็นซีรีส์เรือธงของ Xbox ได้มาลงให้กับแพลตฟอร์มคู่แข่งอย่าง PlayStation และเกมอื่นๆที่เคยลงมาก่อนหน้าอย่าง Forza Horizon 5 และ Oblivion Remaster ก็ประสบความสำเร็จอย่างดีบนคอนโซลของ Sony คุณเลจี้กล่าวว่าผมคิดว่ายุคสมัยของการแข่งขันแบบนั้นมันจบลงไปแล้วและก็ Xbox กลายเป็นค่ายจัดจำหน่ายเกมรายใหญ่ที่สร้างเครื่องคอนโซลของตัวเองด้วยโดยคุณเซจี้ก็มองว่า Xbox ไม่ได้แข่งขันโดยตรงกับธุรกิจ PlayStation อีกต่อไปและจำเป็นต้องได้รับการ support จาก Sony เพื่อให้เกมของ Microsoft เข้าถึงผู้เล่นให้มากที่สุดนอกจากนี้เขายังคิดว่าเป็นการดีที่สุดสำหรับ Microsoft หากพวกเขาหาวิธีทำเกมจาก Xbox นอกเหนือจาก Minecraft ไปลงให้กับแพลตฟอร์มของ Nintendo ด้วยพร้อมชี้ว่าเกมจากสตูดิโอภายนอกอื่นๆจะไม่ค่อยมาลงให้กับ Nintendo Switch 2 มากนักยังไงก็ตามแม้ว่าคุณเรจจี้เชื่อว่าสงครามคอนโซลแบบตรงๆจะไม่มีอีกต่อไปแต่ในอีกแง่หนึ่งชาวเกมหรือคนเล่นเกมก็มีงบประมาณที่จำกัดอยู่ดีนั่นหมายความว่าจะยังคงมีสงครามนี้เกิดขึ้นเสมอแม้อาจไม่ได้เห็นแบบชัดๆแต่ก็มีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความสนใจและพื้นที่ในใจของผู้เล่นตลอดเวลาซึ่งถือว่าสอดคล้องกับที่ทาง Xbox เคยกล่าวว่าคู่แข่งที่แท้จริงของพวกเขาในตอนนี้ไม่ใช่คอนโซลอื่นแต่เป็น TikTok และก็ Netflix นะครับ TikTok คือแพลตฟอร์มดูคลิปสั้นที่ทำให้คนดูคลิปและอาจทำให้คนไม่เล่นเกมและก็ Netflix แพลตฟอร์มสำหรับดูสตรีมมิ่งที่ทำให้คนได้ดูหนังได้ดูซีรีส์กันอย่างจุใจและทำให้คนอาจไม่ค่อยมาเล่นเกมกันด้วยนะครับผมที่เล่นเกม PC ถ้าในมุมมองเรื่องของฝั่งเกมคอนโซลสงครามคอนโซลมันก็เหมือนจะจบจริงๆนะหลังจากนี้คือสงครามมันจะเป็นเรื่องของการแย่งฐานลูกค้าเพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาเล่นในเกมที่พวกเขาสนใจซึ่งก็อยู่ที่ว่า Nintendo PlayStation Xbox จะมีเกมอะไรมาโชว์แล้วก็ดึงดูดพวกเขาบ้างและแน่นอนว่าเกม PC ก็จะมีเกมอะไรบ้างที่ก็จะมาดึงดูดผู้เล่นฝั่ง PC ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับสำหรับประเด็นนี้ส่วนที่มีข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ เป็นข่าวสั้นๆ เป็นข่าวดราม่า แต่ผมขอมาขยี้หน่อยเถอะ เพราะว่าได้ฟังแล้วหงุดหงิดนะครับ กับ Fallout Anniversary Edition วางขายแล้วใน Steam วางขายแล้วในราคา 1,970 บาท ถ้ามีตัว GOTY อัปเกรดได้จ่าย 660 บาทนะครับ ตอนนี้ตัวเกม Fallout 4 Anniversary Edition หรือว่า Fallout 4 เวอร์ชันฉลองครบรอบ 10 ปี ได้วางขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ทั้ง PC แล้วก็คอนโซล โดยราคาอยู่ที่ 1,970 บาท ทั้งบน Steam และ PSN โซนไทย ในกรณีที่มี Fallout 4 Game of the Year Edition หรือตัว GOTY นะครับ สามารถอัปเกรดด้วยการซื้อ Creation Bundle ในราคา 660 บาท ส่วนตัวอัปเกรดของฝั่ง PSN นะครับ ตัวเกรดมันจะอยู่ที่ 1,320 บาท โดย Fallout 4 Anniversary Edition คือ Fallout 4 ที่เป็นตัวเดิมครับ เพิ่มเติมคือรวม Expansion ทั้งหมดเทียบเท่ากับ GOTY Edition และ Item Creation Club มากกว่า 150 รายการ โดยมีทั้งอาวุธที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เซต Power Armor แพ็กก่อสร้าง สีพ่น และก็ตัวบ้านที่ไม่เหมือนใคร แถมกระทั่ง Dogmeat ที่หน้าตาเหมือนสายพันธุ์อื่น เพื่อการเดินทางใน Commonwealth สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปด้วย เอาง่ายๆก็คือ Fallout 4 เวอร์ชันย้อมแมวขายอีกรอบ คล้ายๆตอน Skyrim Anniversary Edition ซึ่งอันนี้ผมว่านะ และก็ผมก็จะขายของด้วย ร้าน PotaePUF Shop มีเกม Fallout 4 GOTY Edition ขายที่ 699 บาท ครบทุก DLC เล่นคุ้มๆ เล่นได้ยาวๆครับ ไอแพ็ค Anniversary ไม่ต้องซื้อนะครับผม แนะนำซื้อตัว GOTY มาเล่นครับ เชื่อผมนะครับ ตัว GOTY คุ้มที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ทำไมช่วงนี้ Bethesda ถึงมีผลงานออกมาไม่ค่อยดี รวมถึงอีกค่ายหนึ่งที่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันอย่าง Obsidian ที่ปีนี้มีเกมวางขายแต่ก็เหมือนไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ อย่างเช่น Avowed เกมก็แปลกส่วน The Outer Worlds 2 เกมมันดีนะ เกมมันดีแต่เหมือนคนไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าเกมมันโปรโมทน้อยอะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทาง Bethesda จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงอะนะ ส่วนใครที่เห็นข่าวนี้นะครับ แต่ก็เห็นด้วยว่าพอมี Anniversary Edition เนี่ย คนที่ได้ลง mod ของตัว GOTY มันจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะต้องอัปเดตตัว mod เพิ่มเติม ก็เห็นคนบ่นกันอยู่ ใครที่เห็น Fallout 4 เวอร์ชันนี้แล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ